เจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะ ถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์ แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับ ท่านต่อภาษีรถยนต์ ท่านถึงจะได้พรบ ถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย เพราะเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจร คดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับ ก็ระวังไว้นิดนึง พรบปีหนึ่งแปดร้อยถึงพันต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะฮะก็ต้องมีพรบนะ ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ สามสี่ บล็อกนะ หนึ่ง เจ สอง เจ อาร์ บี เจ็ด นะครับ หนึ่ง ยู แซด นะ หกร้อยหกสิบ เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสี่บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ หนึ่ง เจ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะสำหรับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะ ถ้าเป็น อาร์ บี เด ก็จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ กับช่วงเวลาดีๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์สภาพที่ดีนะครับ อยากจะเปลี่ยนหารถยนต์ใช้อีกสักคันหนึ่งก็ คันนี้ก็อาจจะเป็นคันที่ตอบโจทย์ความต้องการของท่านได้อีกคันหนึ่งเลยนะ
Wow.
รถ